ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดสืบพยานจำเลยในคดีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโจทยื่นฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีกล่าวหาว่านายอภิสิทธิ์เป็นผู้สั่งทหารให้ยิงคนเสื้อแดงในเหตุการณ์สลายการชุมนุมช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยวันนี้ทนายความของนายจตุพรแถลงต่อศาลขอเลื่อนสืบพยานจำเลยออกไปก่อนเนื่องจากนายจตุพรมีอาการป่วยเจ็บคอและเสียงหายโดยนำใบรับรองแพทย์จากเจริญกรุงการแพทย์มายื่นต่อศาลซึ่งศาลอนุญาตให้เลื่อนสืบพยานออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่มีกำหนดนัดคดีอยู่แล้วส่วนคดีที่นายจตุพรกล่าวหานายอภิสิทธิ์ตีตนเสมอเจ้านั้นศาลได้พิจารณาคดีเสร็จแล้วและนัดพิพากษาคดีดังกล่าววันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เวลา เก้านาฬิกา นายปัญญานิรันดร์กุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนกล่าวขอโทษกรณีรายการ Thailand Got Talent เผยแพร่ภาพผู้เข้าแข่งขันเปลือยอกระบายสีเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมในการนำเสนอซึ่งนายปัญญายืนยันว่าจะไม่ให้เกิดกรณีนี้ขึ้นอีกขณะที่นางสุกมลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมระบุว่าแม้รายการดังกล่าวจะเป็นรายการสนับสนุนการแสดงความสามารถพิเศษแต่ควรมีขอบเขตที่เหมาะสมการที่ปล่อยให้มีภาพเช่นนี้เผยแพร่จะต้องมีการตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งผู้จัดคนตัดต่อและผู้เซ็นเซอร์เนื้อหารายการส่วนการคาดโทษนั้นทางกระทรวงจะพิจารณาอีกครั้งว่าสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้าง สถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นในเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเริ่มส่งผลกระทบต่อพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยแล้วเนื่องจากกระแสลมได้พัดเอาหมอกควันไฟป่าจากเกาะสุมาตราข้ามช่องแคบมะละกามายังประเทศมาเลเซียและภาคใต้ของประเทศไทยโดยใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมาจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจนประชาชนในจังหวัดปัตตานีเริ่มมีอาการเจ็บป่วยจากปัญหาหมอกควันแล้วรวมทั้งมีผลกระทบต่อการจราจรแล้วเช่นกัน กรมศิลปากรเปิดเผยความคืบหน้าโครงการฟื้นฟูบูรณะโบราณสถานที่ประสบเหตุอุทกภัยกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศโดยระบุว่าขณะนี้บูรณะเสร็จแล้ว ยี่สิบ แห่งเช่นวัดสว่างอารมณ์จังหวัดสิงห์บุรีวัดไม้รวกวัดราชบันทมวัดนางกุยวัดบางนมโควัดกำแพงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโบราณสถานและวัดในเวียงกุมกาม แปด แห่งส่วนที่เหลืออีก สองร้อยแปดสิบสี่ แห่งจะแล้วเสร็จต้นปีหน้า กรมศิลปากรยังเปิดเผยอีกว่าการบูรณะครั้งนี้เน้นเรื่องความมั่นคงแข็งแรงเป็นหลักบางแห่งเช่นวัดชัยวัฒนารามและหมู่บ้านโปรตุเกสจึงมีการตอกชีพพลายป้องกันโครงสร้างใต้ดินเพิ่มเติมส่วนแผนป้องกันน้ำท่วมเข้าโบราณสถานนั้นกรมศิลปากรได้นำเครื่องสูบน้ำมาทดสอบเป็นระยะนอกจากนี้ยังเตรียมเรือยนต์ท้องแบนและรถบรรทุกสูงพิเศษไว้รับมือกับสถานการณ์ด้วย